สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับ จาก Jae Secondhand Channel ครับผมวันนี้ผมมีสินค้ามา แนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็น Huawei Watch GT สาม นะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ หน้าจออยู่ที่ สี่สิบหก มิลลิเมตร นะครับผมเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็คือ ลูกค้าเขาซื้อมานะครับ แล้ว ไม่ถูกใจนะครับผมซื้อมาแล้วก็เอามาขายเลยนะครับ แกะกล่องแล้วก็เอามาขายเลยนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าใหม่เลยนะครับผม นี่ครับ อ่าจะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ดูใกล้ๆเลยนะครับ ใหม่เลยครับผมตัวนี้ มีฝุ่นบ้างนะครับผมนี่ฮะ อ่าผมปัดออกนะครับผม นี่ครับ สายก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ฮะสติกเกอร์ยังไม่แกะนะครับ นี่ฮะประกันก็ หนึ่งปีเลยครับผม นี่ครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆ ที่ออกกำลังกายนะครับ ก็ ลองไปดูข้อมูลก่อนนะครับรุ่นนี้ก็เป็นนาฬิกาออกกำลังกาย Huawei Watch GT สาม นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูข้อมูลแล้วนะครับผม ถูกใจหรือ อ ชอบยังไงก็ลองคิดถึงร้าน Jae Secondhand นะครับ เพราะตอนนี้ มีสินค้าเข้ามานะครับ มือหนึ่งครับผมแต่ราคาถูกครับผม ไม่แพงนะครับผม มี รุ่นเก่านะครับนาฬิการุ่นเก่าก็สามารถมาแลกมาเทิร์นได้นะครับผม เพื่อนๆสนใจก็ เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับสวัสดีครับ